ให้ทุกคนสังเกตดูครับ ลายนี้จะ เป็นลาย ยาวตามรถนะครับ เป็นลายขวางนี่แหละมันคล้ายลายขวางยกลายข้างเนาะ ฝั่งขวามือเนี่ยจะหย่อนมากเลยเดี๋ยวเราจะไปทาง ซ้ายนิดนึง แล้วเราเบรกตึงครับ พอเบรกตึงขึ้นมาก็จะดูว่าฝั่งไหนมันตึงก่อนนะฮะ ฝั่ง ขวาตึงก่อนเราขยับซ้ายหลบไปทางขวา เบรกตึงของชิ้นนี้จะหนักอยู่ประมาณ6ตัน เดี๋ยวผมเบรกตึงประมาณสัก2ตันก่อนแล้วผมก็ตั้งบูมฮะ ตั้งบูมพอประมาณพอเพเยอแล้วมันเพเยอแล้วเราเบรกขึ้นฮะ มันจะวิ่งเล็กน้อยครับวิ่งเล็กน้อย ดูทางเมื่อกี้ดูทางซ้ายนะทางท้ายจะขึ้นก่อน เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ จุดยกนะครับอาจจะ ไกลกว่ามันอาจจะหนักกว่าหรือเบากว่า มันเลยทำให้ น้ำหนักยกเนี่ย มันเบามันก็เลยอันฝั่งไหนเบาก็จะขึ้นก่อนนะครับ ยกงานลักษณะนี้ถ้ายกคันเดียวนะ ชิ้นงานตัวนี้หนักอยู่ประมาณ6ตันครับเสา ประมาณ5เมตรกว่าเกือบ6เมตรนะประมาณ 5-6 เมตรนี่แหละ ดูจากสายตา เสา60คูณ60หนักประมาณ6ตัน5ประมาณนะครับ นอนบูมส่งไป ค่อยๆครับ เลีย ยังไม่พอคราวนี้นอนไปอีกหน่อย โอเคครับ การยกชิ้นนี้ก็ เทคนิคการยกชิ้นงานตัวนี้ก็จะเป็น วิธีการหาระยะแล้วก็ แบ่งระยะผ้าใบนะครับบางครั้งบางทีเราแบ่งถูกก็จริงครับแต่ว่า จุดยกอาจจะ แบ่งมาไม่เสมอกันก็จะทำให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มันอาจจะขึ้นก่อนหรือแล้วทำให้ น้ำหนักอาจจะเทไปอีกฝั่งหนึ่ง อาจจะทำให้ชิ้นงานนั้นวิ่ง ไปข้างใดข้างหนึ่งได้นะครับ ไม่ถือว่า ยกไม่ดีหรืออะไรยังไง ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ